จิ้มจิ้ม จิ้มก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเป๊กทีเดียวเลยค่ะ ชนแก้ว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้มากินกุ้งแช่น้ำปลาแบบช็อตนะคะทุกคน อันนี้ก็เอามาหกช็อตเนาะ ผักแบบเล่น ผักแบบเล่นๆ ผักแบบเน้นๆ ล้นๆ เลยนะคะ ก็จะมีมะระนะคะ มีแครอท แล้วก็มีมะเขือเทศแต่งจานนิดนึงนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบดึงตะเกียบแบบนี้เลยอะ มันแบบ มันเป็นเสี้ยนอะ แล้วมันชอบแบบ เห็นไหม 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 มันอันตรายมาก มันอันตรายมากนะคะ มาค่ะทุกคน มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ช็อตแรกนี่ เป็นยังไง แก้วเป๊ก มานะคะ มากินด้วยกันค่ะ ตามด้วยผักชี กุ้งแช่น้ำปลาขาดผักชีไม่ได้นะคะ จิ้มจิ้ม แสงมันวูบวาบอะ จิ้มก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเป๊กทีเดียวเลยค่ะ ชนแก้ว เมื่อก่อนชอบกินเผ็ดมากเลยนะ กินเผ็ดแบบเผ็ดหูฉีกอะ เดี๋ยวนี้ไม่สู้ ตั้งแต่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ย สู้เผ็ดบ่ได้เลย เมื่อก่อนเผ็ดถึงไหนถึงกันนะคะ เดี๋ยวนี้ถอยห่างอีกนิด อันนี้ก็มะระนะคะ เอาพริกออก <laughs> พริกแดงจินดาของแมคโครเนี่ยเผ็ดหูฉีกอีหลีเลย มาค่ะ ตอนนี้ก็กินเป็นเวลาตี 3 ครึ่งนะคะ เป็นคนที่นิสัยแบบว่า ชอบกินดึกแล้วก็กินแล้วก็นอน แล้วก็กินน้ำอัดลม กินเผ็ด พวกนี้คือเป็นผลระยะยาวของการที่จะมาเป็นกรดไหลย้อนทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วจะบอกเนี่ย เริ่มมาแล้ว กรดไหลย้อนเริ่มมาแล้ว มันทรมานจริงนะคะ ใครไม่เป็นไม่รู้นะ นี่แล้วกินดิบด้วย แต่มันก็แซ่บอะเนาะ มันก็แซ่บอะ อาการมาแล้ว ทั้งกินดิบ ทั้งกินเผ็ด ทั้งกินดึก นี่แหละค่ะ ที่มาของการเป็นกรดไหลย้อนนะ พูดจริงๆนะ มันทรมานมากเวลาเป็นอะ ของใหม่จะมีอาการแบบ มันจะจุกตรงนี้ก่อน จุกแบบบนสะดืออะ ไม่ใช่บนสะดือ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ใต้ราวนมอะ แล้วก็เสียดไปถึงข้างหลังเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำย่อยแบบ มันจะเป็นแบบน้ำย่อยตีขึ้นแสบๆ ไม่ใช่เปรี้ยวนะ แสบ แสบแบบแสบมาก ทรมานแบบนอนก็ไม่ได้ นั่งก็ไม่ได้ เวลามันเป็นหนักๆอะ และตอนนี้ใหม่ก็มาพบตัวช่วยดีๆตัวหนึ่งแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะบอกว่าเคยกินแล้วนะ แล้วมันดีจริงๆ ก็เลยซื้อมาเพิ่ม นี่นะคะทุกคน เป็นยากรดไหลย้อนของ GRD นะคะ ฮาชิ GRD เนาะ มันจะเป็นแคปซูลออกมาแบบนี้เนาะ จะบอกว่าทานง่ายแล้วก็หายไว หายจริงนะคะ เนี่ย กินยังไม่เสร็จ ตีขึ้นแล้วกรดไหลย้อน นี่นะคะทุกคนก็เอามาแนะนำกันนะคะ สำหรับใครที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะ ไม่ต้องทนทรมานกันแล้ว ทุกคนไปหาซื้อมากินนะคะ มันดี ดีจริงๆ หนึ่งกล่องนี้ 14 แคปซูล ไม่แน่ใจว่าเขาขายแยกไหมนะคะ ใครไม่เป็นนี่คือไม่รู้เลยนะ ทรมานจริงๆ การเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย ไปหาซื้อมากินค่ะ ดี ดีมาก เอาละค่ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ